ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆนะคะคาบบ่ายนี้นะคะก็จะเรียนวิชาศิลปะกับครูกิ๊กนะคะวันนี้นะคะคราวที่แล้วนะคะเราเรียนเรื่องสีคู่ตรงข้ามไปแล้วใช่ไหมคะวันนี้เราก็จะเรียน เรื่องสีคู่ตรงข้ามเหมือนกันนะคะแต่จะเรียนแบบเยื้องนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆนะคะหยิบสมุดนะคะ ปากกานะคะอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมแล้วจดไปพร้อมกับครูกิ๊กกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆมาดูเรื่องจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ1นะคะ เด็กๆจะต้องอธิบายนะคะขั้นตอนการนำสีคู่ตรงข้ามนะคะแบบเยื้อง ไปใช้สร้างสรรค์งานทัศนศิลป์นะคะ 2 เด็กๆจะต้องระบุคู่สีที่อยู่เยื้องกันนะคะในวงสีธรรมชาติ 3นะคะเด็กๆจะต้องสร้างสรรค์ผลงานจากการใช้สีคู่ตรงข้ามแบบเยื้องได้นะคะ เรามาทบทวนความรู้เดิมกันก่อนนะคะความรู้เดิมคราวที่แล้วเราเรียนเรื่องสีคู่ตรงข้ามกันไปแล้วนะคะเด็กๆรู้หรือไม่เอ่ยว่าสีคู่ตรงข้ามเนี่ยมีสีอะไรบ้าง เด็กๆนึกออกไหมคะ คุณครูจะยกตัวอย่างให้นะคะเช่นสีเหลืองนะคะตรงข้ามกับสีม่วงนั่นเองนะคะเด็กๆดูภาพนะคะภาพนี้นะคะภาพที่ครูชี้อยู่นะภาพนี้นะภาพนี้นะคะ ภาพนี้นะคะเป็นภาพใช้สีคู่ตรงข้ามไหมเอ่ยเด็กๆคิดว่า ภาพนี้ ในภาพได้ใช้สีคู่ตรงข้ามไหม ใครว่าใช้บ้างเอ่ยใครว่าไม่ใช้บ้าง ครูเฉลยให้เลยละกันนะคะว่าในภาพนี้นะคะก็ใช้สีคู่ตรงข้ามเหมือนกันนะคะแต่จริงๆแล้วสีน้ำเงินนะคะต้องตรงข้ามกับสีส้ม แต่เพราะว่าเป็นสีคู่ตรงข้ามเยื้องนั่นเองนะคะก็เลยตรงข้าม เพราะว่าเป็นสีอะไรคะตรงข้ามเยื้องนะคะสีคู่ตรงข้ามเยื้องก็คือน้ำเงิน จะออกพื้นหลังก็จะออกเป็นส้มแดงใช่ไหมคะก็คือน้ำเงินใช่ไหมคะเยื้องกับส้มแดงอันนี้นะคะคือเป็นสีตรงข้ามเยื้องนั่นตรงข้ามนะคะสีคู่ตรงข้ามเยื้องนั่นเองนะ ต่อมานะคะ คำถามชวนคิดนักเรียนคิดว่ามีสีใดบ้างนะคะในวงจรสีที่อยู่ตรงข้ามกันแบบเยื้องบ้าง เด็กๆดูนะถ้าสีเหลืองตรงนี้นะคะตรงข้ามกับสีม่วง นะตรงข้ามกับสีม่วง หรือสี นะคะสีแดงตรงข้ามกับสีเขียวเด็กๆเห็นไหมคราวที่แล้วเราเรียนคู่ตรงข้ามแบบนี้แต่ถ้าเป็นคู่ตรงข้ามแบบเยื้องเช่น สีแดง ตรงข้ามกับสีเขียวใช่ไหมคะถ้าเป็นคู่ตรงข้ามเยื้องแดงก็ทำไมคะตรงข้ามเยื้องกับสีเขียวเหลือง หรือตรงข้ามเยื้องกับสีเขียวน้ำเงินอันนี้เรียกว่าสีคู่ตรงข้ามเยื้องนั่นเองนะคะ หรือ สีอะไรคะ <coughs> สีน้ำเงินตรงข้ามกับสีอะไรคะ สีส้ม น้ำเงินตรงข้ามกับส้ม เพราะฉะนั้นเวลาคู่ตรงข้ามเยื้องของคู่ของอันนี้นะคะ ก็คือทำไมคะ ทำไมคะ ก็จะเป็นอะไรคะ เขียวน้ำเงิน หรือน้ำเงินเขียวเห็นไหมคะ หรือว่าน้ำเงินม่วงนะคะ น้ำเงินม่วงก็จะตรงข้ามกัน อันนี้เรียกว่าสีคู่ตรงข้ามเยื้องนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้นะคะ คือสีเขียวกับสีม่วงแดงใช่ไหมคะ จริงๆแล้วสีเขียวอันนี้ที่ครูนี่นะคะ ตรงข้ามกับสีแดง แต่สีเขียวเนี่ยจะตรงข้ามเยื้องกับสีอะไรคะ สีแดงม่วงหรือม่วงแดงนั่นเองนะคะ นี่อันนี้คือเรียกว่าสีตรงข้ามเยื้องนะคะ สีคู่ตรงข้ามแบบเยื้องนะคะ คืออะไร เป็นสีที่มีค่าความเข้มของสีใช่ไหมคะ ตัดกันแต่ไม่รุนแรง ในทางปฏิบัตินะคะ นิยมนำมาใช้ร่วมกันเพื่อสร้างความโดดเด่นนะคะ และความน่าสนใจของผลงานทัศนศิลป์นะคะ ก็ที่ครูบอกไปแล้วนะคะ เขียวนะคะ ตรงข้ามกับแดง แต่เขียวนะคะ เป็นคู่ตรงข้ามเยื้องกับสีอะไรคะ สีม่วงแดงนั่นเอง หรืออะไรคะ ส้มแดงนะคะ ต่อมานะคะ การนำสีคู่ตรงข้ามแบบเยื้องไปใช้นะคะ 1 ใช้สีคู่ตรงข้ามนะคะ ที่อยู่เยื้องกันทั้งสองสีนะคะ ไปใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานได้ นะคะ ก็คือเหมือนที่ครูยกตัวอย่าง แดงตรงข้ามกับเขียว สีคู่ตรงข้ามเยื้องของแดงก็คือสีอะไรคะ สีเขียวน้ำเงิน หรือเขียวเหลืองนั่นเองนะคะ สองนะคะ ก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเอง โดยสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ อยู่ในวงล้อสี และให้สีเด่นมีเพียงสีเดียวนะคะ และต้องคุมโทนสีอุ่นและโทนสีเย็นให้ดีนะคะ ก็เด็กๆนะคะ ก็พับนะคะ กระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยม หรือตัดกระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แล้วเด็กๆนะคะ ก็วางนะคะ วางกระดาษที่เด็กๆนะคะ ตัดไว้นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ตัดไว้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ วางลงไปในวงล้อสีธรรมชาตินะคะ เด็กๆก็จะได้สีเหลืองนะคะ สีเขียว นะคะ สีม่วง แล้วก็สีแดงค่ะ แต่เด็กๆนะคะ ให้เด่นเพียงสีเดียวคือสีใดสีหนึ่งในสีสีนี้นะคะ สไลด์ต่อมานะคะคือ3นะคะคือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ โดยสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะจะอยู่ในวงล้อสีนะคะ และให้สีเด่นมีเพียงสีเดียว และต้องคุมโทนสีอุ่นและโทนสีเย็นให้ดีนะคะ เด็กๆนะคะก็ตัดกระดาษนะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือด้านทุกด้านเท่ากันนะคะ จากนั้นเมื่อเด็กๆนะคะตัด กระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ วางลงไปในวงล้อสีธรรมชาตินะคะ เด็กๆก็จะได้สีอะไรคะ สีเขียวเหลืองนะคะ สีเขียวเหลือง สีน้ำเงินนะคะ น้ำเงิน แล้วก็สี อะไรคะ ม่วงแดงนะคะ แล้วก็สีส้มนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ4นะคะคือสามเหลี่ยมนะคะ โดยสามเหลี่ยมอยู่ในวงล้อสีนะคะ และให้สีเด่นมีเพียงสีเดียว และต้องคุมโทนสีอุ่นและโทนสีเย็นให้ดีนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ตัดกระดาษเป็นรูปสามเหลี่ยมจัตุรัส เอ้ยสามเหลี่ยมนะคะ พูดผิดนะคะ ให้เด็กๆตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ จากนั้นนะคะ วางลงไปในวงล้อสีธรรมชาตินะคะ เด็กๆก็จะได้สีเขียวนะคะ สีม่วง แล้วก็สีส้มค่ะ แต่3สีนี้ให้เด็กๆนะคะ เลือกสีเด่นเป็นเพียงสีเดียวเท่านั้นนะคะ อย่างภาพนะคะ เด็กๆก็จะให้อะไรคะ สีอะไรคะ สีเหลือง อาจจะให้สีเหลืองเด่นนะคะ เพราะเป็นรูปใบไม้ หรืออาจจะเป็นพื้นหลังเด่นนะคะ แล้วแต่นะคะ สีใดสีหนึ่งเด่นเท่านั้นนะคะ สไลด์ต่อมานะคะ คือคำถามชวนคิดนะคะ คุณครูจะถามเด็กๆว่านักเรียนสามารถนำหลักการนะคะ ใช้สีคู่ตรงข้ามแบบเยื้องเนี้ยไปใช้กับอะไรได้บ้าง ครูจะให้เด็กๆคิดนะ ติ๊กตอก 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 คิดออกหรือยังคะถ้าคิดไม่ออกนะคะ คือเราสามารถใช้สีคู่ตรงข้ามแบบเยื้องนะคะ ไปใช้กับอะไรได้บ้าง ไปใช้กับการออกแบบเสื้อผ้านะคะ หรือว่าไปใช้เกี่ยวกับงานทัศนศิลป์ต่างๆได้เลยนะคะ มาสรุปบทเรียนกันนะคะ สรุปบทเรียนนะคะ คือสีคู่ตรงข้ามนะคะ แบบเยื้อง หากใช้ไม่ถูกวิธีนะคะ ผลงานที่ได้อาจไม่สวยงามนะคะ หรือบางครั้งสีจะไม่สดใส ดังนั้นนะคะ เราควรใช้สีคู่ตรงข้ามนะคะ แบบเยื้องให้เหมาะสมและถูกต้องนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้คือใบงานนะคะ เราจบเรื่องสีคู่ตรงข้ามแบบเยื้องไปแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะทำใบงานนะ นะคะ แบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ เปิดไปหน้าวิชาศิลปะนั่นเองนะ ครูจะให้เด็กๆนะคะ ให้นักเรียนนะคะ สร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์นะคะ โดยเลือกใช้สีคู่ตรงข้ามตกแต่งให้สวยงามด้วยเทคนิคต่างๆ ครูจะให้ใช้สีคู่ตรงข้ามก็คือ เช่น สีเขียวนะคะ คู่กับแดง ม่วงน้ำเงินอย่างเงี้ยนะคะอ่ะให้เด็กๆใช้สีคู่ตรงข้าม มาในการระบายนั่นเองนะคะ อ่ะ ครูนะคะก็ขอจบนะคะเรื่อง การใช้สีคู่ตรงข้ามแบบเยื้องนะคะ ครูนะคะขอให้เด็กๆนะคะ พิมพ์เข้าไปใน YouTube นะคะ พิมพ์ว่าเรียนวิทยาศาสตร์กับครูกิ๊กนะคะ แล้วเข้าไปกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ครูกิ๊กด้วย เพื่อเด็กๆนะคะ จะได้ไม่พลาดเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ และก็วิชาศิลปะกับครูกิ๊กนั่นเองนะคะ ช่วยไปกดติดตามด้วยนะคะอ่ะแล้วไว้เจอกันใหม่คาบเรียนหน้านะคะ บ๊ายบาย